มารู้จัก character ของภาษาอังกฤษกันนะคะ เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า breakthrough methodology ก็คือว่าเรียนภาษาอังกฤษให้แตกฉานด้วยการเข้าใจธรรมชาติของเขานั่นเอง เริ่มแรกมาดูกันซิว่าธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติของภาษาอังกฤษคือว่ามีรูปแบบและมีเหตุผลตามความเป็นจริง รูปแบบก็คือง่ายๆก็คือไวยากรณ์นั่นแหละค่ะ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเนี่ยมีรูปแบบที่ชัดเจน ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์กับสิ่งต่างๆได้เลย มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เริ่มแรกนะคะ ครูพูดประโยคว่า we are friends ประโยคที่สอง we were friends ประโยคที่สาม we have been friends เห็นสามประโยคนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างที่คำกริยาอย่างเดียวเลย พอคำกริยาแตกต่างปุ๊บ นั่นแปลว่าช่วงเวลาในประโยคนี้แตกต่างกันไปเลยโดยอัตโนมัติสามารถเข้าใจได้เลย We are friends แปลว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่ในปัจจุบันนี้ We were friends แปลว่าเราเคยเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว We have been friends แปลว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว และตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า tense ค่ะ ถ้าเราเข้าใจการเปลี่ยนรูปกริยาเนี่ย เราก็จะเข้าใจกาลเวลาที่เปลี่ยนไปของแต่ละประโยคได้ เป็นแบบแผนเดียวกันเลย character ที่สองของภาษาอังกฤษก็คือว่า คิดตามเหตุผลและข้อเท็จจริง แปลว่าเรื่องจริงเป็นยังไง ภาษาถูกถ่ายทอดมาเป็นแบบนั้น สังเกตได้จากการใช้คำศัพท์ค่ะ คุณยายของฉันกำลังกวาดบ้าน นี่คือภาษาไทยถูกไหมคะ กวาดบ้านสำหรับเราเราเข้าใจตรงกันว่าก็คือการกวาดพื้นนั่นแหละ แต่ในภาษาอังกฤษเราจะไม่ใช้ว่า sweep the house เพราะถ้าเราแปลตรงๆแบบนั้นเนี่ย เราจะเข้าใจไปว่ากวาดตั้งแต่หลังคา ผนังลงมาจนถึงพื้นเลย เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาเขาทำความสะอาด เขาก็จะพูดตรงๆใช้คำว่า sweep the floor เพราะว่าเรากวาดตรงพื้นเท่านั้นจริงๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาใช้คำว่า sweep the floor My grandmother is sweeping the floor เห็นไหมว่าไม่ได้ใช้ house ใช้คำว่า floor ในขณะที่ grandmother เราคิดว่า เอ๊ะ จะเป็นย่าหรือยายดีนะ เขาก็มีทางออกให้เราค่ะ เขาใช้คำว่า maternal นั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางแม่ ก็จะเป็น maternal เพราะฉะนั้น grandmother ที่เกี่ยวข้องกับทางแม่ก็คือคุณยายนั่นเอง เห็นไหมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนเขาคิดไว้หมดแล้ว ว่าถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เหตุผลเป็นแบบนี้ เขาจะใช้คำว่าอะไร นอกจากเหตุผลและข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย เทคนิคอีกอย่างที่สำคัญของภาษาอังกฤษก็คือว่าคำในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้มีแค่หนึ่งความหมาย เรามักจะมีภาพจำว่าสมมติครูคิดว่าคำว่า read แปลว่าอ่าน ครูก็จะไม่คิดอีกเลยว่าคำว่า read อาจจะแปลว่าอย่างอื่นอีกก็ได้ แต่ภาษาอังกฤษคำคำหนึ่งมีความหมายหลายความหมาย ถ้าเรายึดติดกับคำคำเดิมเนี่ย เราจะแปลความหมายผิด เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าครูพูดบอกว่า the witness gave a minute description of the suspect keyword คือคำว่า minute minute ทุกคนรู้ว่า อ๋อ แปลว่านาที ใช้เกี่ยวกับเวลา แต่ดูซิว่าถ้าแปลว่านาทีจะเป็นยังไง ก็จะแปลว่าพยานบรรยายลักษณะของผู้ต้องสงสัยได้ภายในหนึ่งนาที ดูเหมือนจะถูกใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ถูกค่ะ ประโยคนี้ต้องแปลว่า พยานบรรยายลักษณะของผู้ต้องสงสัยได้อย่างละเอียดละออ เพราะคราวนี้คำว่า minute description แปลว่าเป็นการบรรยายอย่างลงรายละเอียดอย่างระแวดระวัง เพราะฉะนั้นต้องแปลแบบบรรทัดที่สอง แปลแบบบรรทัดที่หนึ่ง ก็จะได้ความหมายที่ไม่ถูกต้อง นี่เป็นอีกหนึ่ง character สำคัญที่เราจะต้องจำไว้ในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มาดูซิว่าคอร์สของเราเนี่ยใช้วิธีอะไรในการเรียน สิ่งที่พวกเราจะเรียนกันเรียกว่า Compact English โดยมีโครงสร้างของคอร์สเนี่ยเป็นหัวข้อต่างๆ โดยเอาไอเดียเรื่อง English Breakthrough Methodology มาใช้ คือเรียนภาษาอังกฤษแบบที่คิดเป็นภาษาอังกฤษจริงๆ หัวข้อที่เราจะเรียนจะมีอะไรบ้างคะ วันนี้เราเรียน Breakthrough ไปแล้วคือ Intro ไปแล้ว เราจะเรียนเรื่อง Standard Word Pattern นั่นแปลว่าเราจะรู้วิธีการเขียนประโยคทั้งไทยและอังกฤษโดยเป็นภาษานั้นๆจริงๆ แล้วเราเรียนรู้เรื่อง Part of Speech คือชนิดของคำ คำแต่ละชนิดมีหน้าที่และตำแหน่งไม่เหมือนกัน การวางตำแหน่งให้ถูกใช้ให้ถูกภาษาเราจะสวยงามขึ้น ต่อไปเรื่อง connector คือคำเชื่อมต่างๆ ค่ะ คำเชื่อมมีความสำคัญมาก ทั้งในการแบ่งประโยค ในการบอกความหมาย ในการทำให้ภาษาสละสลวยขึ้น Grammar and usage แปลว่าไวยากรณ์ทั่วๆไปทุกเรื่องในรายละเอียดเราจะลงให้ลึกแล้วก็ทำให้เข้าใจ ต่อไปเรื่อง subject and verb agreement ความสำคัญก็คือว่าประโยคจะสมบูรณ์ต้องมีประธานและกริยา และประธานและกริยานั้นจะต้องสอดคล้องกัน ประธานเอกพจน์ต้องใช้กริยาให้ถูก ประธานพหูพจน์ต้องใช้กริยาให้ถูกเช่นกัน แล้วก็เรื่อง tense ค่ะ ปัญหาหนักอกหนักใจของนักเรียนทั่วไป แต่วันนี้เราจะเคลียร์กันให้เข้าใจ และสุดท้ายคือคำแนะนำที่สำคัญคือ monolingual dictionary นั่นแปลว่าอะไร การเรียนภาษาอังกฤษที่ดีทุกคนต้องมีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยนั้นก็คือการใช้พจนานุกรมภาษาเดียว คืออังกฤษแปลเป็นอังกฤษ เราจะได้ประโยชน์จากมันมากมายนอกจากความหมายค่ะ เราจะได้ตัวอย่างประโยค เราจะได้การออกเสียง เราจะได้รู้จักชนิดของคำต่างๆด้วย ถ้าเรียนจบทั้งหมดนี้ภาษาอังกฤษของทุกคนจะดีขึ้นและเข้าใจอย่างแตกฉานแน่นอนค่ะ